ลิซ่ากลายเป็นศิลปินคนแรกของโลก ครองอันดับ หนึ่งถึงสี่ Billboard Hot Trending Song ในฐานะศิลปินเดี่ยวและกลุ่ม อะไรมันจะปังได้ขนาดนี้ ทั้งวงรุ่นพี่ BLACKPINK ที่เพิ่ง comeback อันดับหนึ่งกับสี่ กับรุ่นน้องลลิสาที่ปล่อยโซโล่มาเป็นปีแล้ว ก็ยังสามารถปิดที่ สอง กับ สาม Billboard Hot Trending Song ได้อีกเลิศมากก็ Best K-pop อะนะ น้องลิสมีคนรักเยอะจริง และอยู่ทุกมุมโลกสุดยอดไปเลย แสดงให้เห็นว่ามีคนติดตามผลงานลิซ่าอยู่ตลอดเวลา พอว่างจากเป็นแม่ค้ากลับมาร้องเพลง ก็กลับมาติดเทรนด์อีกปังยาวไปเลยน้องลิสคู่ควรค่าทั้งความสามารถ ทั้งความน่ารักน้องเหมาะที่จะได้รับค่าความนิยมของบุคคลและวงปังมากเบื่อจังกับคำว่าคนแรกและคนเดียวใช้คำนี้ได้บ่อยมาก น้องลิสมี BLACKPINK อยู่ด้วย BLACKPINK ก็มีน้องลิสอยู่ด้วยเช่นกันถ้วยแรกของน้อง shutdown มาแล้ว ชนะที่หนึ่งคว้าถ้วยจากรายการ เอ็ม บี ซี Show Champion BLACKPINK ก็เลิศเกินเดบิวต์เมกาแต่กินรวบ Korea ถ้วยแรกมาแบบงงๆ ห้าวันได้ถ้วยแรกไม่ได้ขึ้นโปรโมทที่เกาหลีเลยเก่งมากขอแสดงความยินดีกับถ้วยแรกของชัดดาว และสี่สาวด้วยค่ะ